สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมตั้มเกษตรพอเพียงนะครับผมจะพาท่านมาดู ฐานการเรียนรู้ ด้านพัฒนาที่ดินนะด้านการพัฒนาที่ดินก็จะเป็นเรื่องของการ อันดับแรกก็ได้เรื่องของการทำปุ๋ยหมักแล้วก็ทำน้ำหมักต่างๆนะครับ อ่าวันนี้ก็จะพามาดู การทำปุ๋ยหมักก่อนครับ นะ อันนี้ก็เรียกว่าการขึ้นกองปุ๋ยหมัก อ่าตรงนี้เขาจะทำคอกนะคอกปุ๋ยหมัก ก็ใส่เป็นชั้นๆที่ชั้นๆที่ท่านเห็นนี่ก็จะเป็นพวกตังข้าวโพดหรือเปลือกข้าวโพด อัตราการใส่ก็จะเป็นสี่ส่วน สี่ต่อหนึ่ง นะครับ ซังข้าวโพดสี่ส่วนแล้วก็ มูลสัตว์จะเป็นขี้วัวขี้ควายขี้อะไรต่างหนึ่งส่วนก็ใส่เป็นชั้นๆขึ้นมาแล้วก็รดน้ำนะครับรดน้ำเมื่อ ปุ๋ยหมักย่อยสลายดีแล้วอยู่ประมาณสักสองเดือนรดดูแลดีแล้วมันก็จะย่อยสลายออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ก็ท่านผู้ชม นี่ปุ๋ยหมักที่ย่อยสลาย อันนี้ก็สามารถที่จะตักเอาไปใส่พืชผักโดยตรงได้เลยเอาไปผสมดินปลูกได้เลยนะครับ นะครับสามารถที่นำไปใช้ได้เลย นะฮะไปใส่แปลงผักที่ผมพาไปผู้ชมไปดูที่โรงเรียนเข้าไปใส่แปลงปลูกพืชผักนะ นะครับในในคลิปที่หนึ่ง ในเรื่องของกิจกรรมการปลูกผักก็จะใช้ปุ๋ยหมักลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ หมัก จุลินทรีย์ต่างๆนะครับ อ่านี่ก็จะมีการผลิตปุ๋ยน้ำ จุลินทรีย์นะครับก็จะมี ชาร์ตนะข้อมูลอะไรต่างๆนะปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์น้ำปุ๋ยน้ำอินทรีย์นะในเรื่องของการหมักเศษอาหารหมักปลาหมักอะไรต่างๆเนี่ย เหมือนที่ผมทำอยู่ที่บ้านนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าเปลือกไข่เศษอาหารนะครับอันนี้ก็จะมีหลายรูปแบบก็จะมีส่วนผสมมีสูตรมี สารเร่งพอดอ เอาไว้ อ่าเป็นตัวผสมเอาไว้โอกาสข้างหน้านะครับผมจะ ทำให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ดูกันว่าวิธีการทำมันทำอย่างไรกระบวนการลักษณะแบบนี้นะครับรอไว้รอผมกลับบ้านนะผมจะไปทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นปุ๋ยหมักอีกลักษณะหนึ่งเป็นปุ๋ยหมัก อัดขึ้นมาเป็นชั้นๆเหมือนกันท่านผู้ชมแต่ว่ามันเป็นการอัด ให้แน่น การทำปุ๋ยหมักลักษณะแบบนี้ ข้อดีคือมันสวยงามไม่เปลืองพื้นที่ อัดไว้ตรงไหนก็ได้แต่ว่าข้อเสียก็คือมันย่อยสลายช้า เพราะมันแน่น นะมันแน่นเพราะว่ามันไม่มีโพรงอากาศที่จะเข้าไป นะการรดน้ำเนี่ยถ้าเรารดเดี๋ยวด้านบนอย่างเดียวเนี่ยมันจะไม่ซึมผ่านด้านล่างเพราะฉะนั้นเราต้องเจาะ เจาะเป็นรูๆแล้วก็เติมน้ำลงไปเหมือนผมทำให้ดูผมทำปุ๋ยหมักวงตะข่ายเนี่ยเจาะเป็นรูๆอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเนี่ย เจาะเป็นรูๆอย่างเงี้ย นะห่างกันสักประมาณคืบคืบคืบเจาะแล้วก็เติมน้ำสิบวันเราเติมทีสิบวันเราเติมที นะน้ำมันก็จะ ซึมลงไปด้านล่างนะครับจากด้านบนเนี่ยมันก็จะซึมไปด้านล่าง นะ เศษวัสดุที่เรากองอยู่มันก็จะย่อยสลายแต่ถ้าเรารดอยู่ด้านบนอย่างเดียวเนี่ยด้านล่างจะไม่ได้ ไม่ถูกน้ำเลยนะก็น้ำจะไม่ถึงมันก็จะไม่ย่อยสลายนะครับอันนี้ก็จะเป็นโปรชาติในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักโดยใช้สารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่ง นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะทำให้ท่านผู้ชมดูครับ สูตรเร่งพอดอหนึ่งนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะทำให้ดูให้ท่านผู้ชมดูนะครับ จะทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูนี่ผมมาดูให้พามาดูตัวอย่างก่อน นะครับอันนี้ก็จะเป็นสูตรเร่งพอดอหนึ่งเหมือนกัน นะครับ ก็ฝนกำลังตก อ่ะอันนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมเห็น ฐานเรียนรู้การพัฒนาที่ดินนะก็เขาก็จะทำโรง เรื่องของการทำปุ๋ยหมักนะสวยงามนะครับ นะสวยงามนะ